วันนี้นะครับเราก็อยู่กับเกมที่ชื่อว่า XDefiant นะครับ คือ Ubi เขาเรียกอย่างนั้นนะแต่ว่าอ่านครั้งแรกก็คิดว่าอ่านว่า XDefiant เหมือนกัน เกมนี้นะครับก็เป็นเกม First Person Shooting ที่แกะกล่องจากทาง Ubisoft นะครับ ช่วงนี้ก็เปิด Closed Beta ให้เล่นอยู่ผมก็ไปลองมาละ เป็นยังไงเดี๋ยวมาฟังกัน ในด้านของ gameplay นะครับ ที่ได้สัมผัสครั้งแรกเลยเนี่ย ให้ความรู้สึกเหมือน Call of Duty บวก Overwatch ก็คือเป็นแนวแบบสไตล์ Shoot and Run คล้ายๆ Call of Duty แล้วก็มี skill คล้าย Overwatch Time to Kill เนี่ยค่อนข้างใกล้กับ Call of Duty คือใกล้กันที่ว่าแบบยิงตัวน่ะตายตายช้านิดนึงนะ ต้องเล็งช่วงอกช่วงหัวเนี่ยตายเร็ว แต่มันก็ไม่ได้ตายเร็วเวอร์แบบถึงขนาดว่าถ้าคนที่ไม่เล็งหัวจะยิงสู้ไม่ได้เลยไม่ขนาดนั้นนะครับ การที่เล็งตัวมันก็ยังยังถือว่าตายเร็วอยู่ดีอะเพราะฉะนั้นใครที่กังวลว่าตัวเองวางเป้าที่หัวไม่แม่นอะไรประมาณนี้คือไม่ต้องซีเรียสเลยคือยังไงก็ยิงสู้ได้ มันไม่ใช่เกมที่วัดหัวแบบโผล่มาปุ๊บไม่ได้เล่นอะไรประมาณนั้นไม่ไม่เชิงขนาดนั้นนะส่วนในการต่อ controller เล่นนะครับ อันนี้เนี่ยก็ต้องบอกตรงๆว่า Aim Assist สำหรับ XDefiant เนี่ยค่อนข้างที่จะหวังผลยากนะเมื่อเทียบกับ Call of Duty หรือว่า Apex Legends นะครับ เพราะฉะนั้นการใช้จอยที่จะสู้เมาส์ในเกมนี้นะครับ ถือว่าทำได้ยากพอสมควรนะ แต่ก็ใช่ว่าจะทำไม่ได้ คือเหมาะกับคนที่เล่นจอยเป็นหลักอยู่แล้ว แล้วชั่วโมงบินจอยสูงๆเนี้ยเอออันเนี้ยอันเนี้ยไม่น่าจะมีปัญหา แต่ถ้าอยู่ๆแบบคิดว่าอยากเล่นจอยแล้วเอ้ยเห็นเกมนี้มันต่อจอยเล่นได้ อันนี้ก็รู้สึกว่าค่อนข้างค่อนข้างยากเลย ต่อมาในส่วนของ gunplay นะครับ gunplay ของเกมนี้ต้องบอกเลยว่าให้ความรู้สึกเหมือน อาร์ ซิก ไม่ใช่แบบว่ายิงยากหรือว่าขึ้น scope ช้าอะไรเหมือน อาร์ ซิก นะ เพียงแต่ว่า hip fire อ่ะมันหวังผลยากมากนะครับในเกมนี้ ถึงแม้ว่าเราจะอยู่ระยะที่แบบใกล้แบบแทบจะสิงกันอยู่แล้วอ่ะก็ยังรู้สึกว่า hip fire มันไม่ค่อยโดนอ่ะ เพราะฉะนั้นการยิงของเกมนี้ก็จะเน้นขึ้น scope เป็นส่วนใหญ่นะครับ ใครที่เล่นเกมที่ไม่ได้ขึ้น scope ยิงมาเนี่ย อันนี้ก็ต้องปรับตัวนิดนึงนะครับ ส่วนในของแต่งปืนนะครับที่เป็นพวกเลเซอร์อะไรอย่างเงี้ย รู้สึกว่าไม่ได้ช่วย hip fire เยอะขนาดนั้น คือหวังผลได้แต่ก็แอบรู้สึกแบบ อืม นี่ใส่แล้วเหรอ อันอันนี้คือรู้สึกนะ แล้วเกมนี้ก็มีระบบการแต่งปืนนะครับ ในการเก็บเวลปืนเพื่อปลดล็อกของแต่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพวกจุกลดเสียง จุกพวก muzzle brake แม็กแต่งปืน พานท้าย scope หรือว่าเป็นด้ามจับ grip อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คือพวกนี้จะได้จากการเก็บเลเวลแล้วก็ปลดล็อกของแต่งออกมา ต่อมาก็คือตัวละครของเกมนี้นะครับ ที่ช่วง beta เนี่ยเปิดให้เล่นแค่ สี่ ตัวนะครับ ผมจะแบ่งเป็นสายแบบว่าเท่าที่แบบว่าผมผมแบบสัมผัสมาแล้วกัน แล้วผมนิยามให้มันนะ ตำแหน่งแรกนะครับก็จะเป็นตำแหน่งตัวโซนพื้นที่ ก็คือตัวเนี้ยจะคือตอนนี้ความสามารถ skill มันก็คือเป็นการวางพื้นไฟ เนี่ยมีโดรนไฟอะไรพวกเนี้ย ก็คือ ว่ากันง่ายๆคือมันก็คือตัวโซนจริงๆนั่นแหละ ต่อมาคือเป็นตัวแท้งนะครับ ตัวนี้มันก็จะมี skill ที่เป็นโล่ เป็นโล่แบบโล่ส่วนตัวเลย แล้วก็จะเป็นโล่ที่แบบเป็นเหมือนม่าน เป็นโล่ม่านออกมาเหมือน Sigma ใน Overwatch อะ คล้ายๆแบบนั้น ต่อมาคือ support นะครับ อันนี้เรียกง่ายๆว่าผมขอเรียกง่ายๆว่าหมอแล้วกัน คือหมอเนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นตัวที่โกงมากๆนะครับ คือหมอเนี่ยมันจะมีสอง skill ใช่ไหมมีอ่า skill ในส่วนของเป็นยา heal ตัวเองที่แบบ boost ให้เลือดเต็มเลยกับเป็นเสา heal ที่แบบว่าเลือดมันจะรีเร็วกว่าปกตินะครับ ก็คือเกมเนี้ย เวลาเราไม่ได้ต่อสู้แล้วอะมันต้องผ่านไปสักพักหนึ่งแล้วเลือดจะกลับมารีเต็ม แต่ว่าถ้าเรายืนในเสา heal ของหมอเนี่ยคือแป๊บเดียวครับเลือดจะเด้งเลย ก็ถือว่าเป็นตัวที่โกงนะ <laughs> ในใน beta ในช่วง closed beta นี้เนี่ยต่อมานะครับก็คือเป็นตำแหน่ง stealth จริงๆมันก็ไม่เชิงว่าเป็นตำแหน่ง stealth หรอกเพราะว่า มันมันมีสอง skill เนาะอย่างที่บอกก็คือ ตัวเนี้ยมันจะมี skill ล่องหนล่องหนตัวนี้มันจะไม่ได้ล่องหนแบบเรามองไม่เห็นนะมันจะเห็นเป็นลางๆอยู่แล้วก็จะไม่โชว์ใน map คือเห็นคือสังเกตเห็นได้แต่อาจจะมองยากนิดนึงส่วนอีก skill หนึ่งก็จะเป็น skill แบบสแกนรอบๆตัวครับว่าศัตรูอยู่ตรงไหนอารมณ์คล้ายๆเป็น mini ยู เอ วี อ่ะ เป็น ยู เอ วี รอบๆตัวที่จะเห็นศัตรูใน minimap นะครับ จากตัวละครสี่ตัวที่เปิดให้เล่นมาเนี่ยคือหนึ่งตัวเนี่ยจะเล่นได้มากกว่าหนึ่งสไตล์ซึ่งตรงเนี้ยส่วนตัวคือชอบนะคือ คือแบบเราเราหยิบตัวละครตัวเดียวแต่ว่าเราไม่ได้อยากเล่นแนวนี้เราอยากเล่นอีกแนวหนึ่งซึ่งแบบการที่มันให้มาสอง skill แบบเนี้ยมันเป็นอะไรที่ ยืดหยุ่นแล้วก็หลากหลายมากๆเลยครับตรงนี้คือส่วนตัวบอกเลยว่าชอบมากๆในส่วนของโหมดการเล่นที่เปิดในช่วง Closed Beta นะครับก็จะมีสี่โหมดด้วยกันก็คือ Escort Zone Control Domination แล้วก็ Occupy นะครับ เรามาเริ่มที่โหมดแรกก่อนกันเลยนะครับก็คือโหมด Escort Escort เนี่ยก็คือจะดัน Payload คือเราดันรถดัน อะไรอะให้เข้า point คือ gameplay ผมให้ว่าเหมือน Overwatch ใครที่เล่น Overwatch มาเนี่ยคือเข้าใจได้ไม่ยาก ต่อมานะครับ Zone Control Zone Control เนี่ยก็จะเป็นการยึดแบบจุดแบบ A B C D E คือมันจะมาทีละสองจุดคือเป็น B A กับ B พอยึด A กับ B เสร็จฝั่งบุกก็ต้องยึด C กับ D แล้วก็ไปยึด E เป็นจุดสุดท้ายนะครับทั้งหมดห้าจุด ส่วนโหมด Domination อันนี้ก็คือเป็นโหมดยึดพื้นที่เลยก็คือ point อ่ะจะอยู่ที่เดิมนะครับมี A B C ใครได้แต้มถึงที่กำหนดก่อนก็ชนะต่อมาในส่วนของ Occupy นะครับ Occupy ก็จะเป็นเหมือน Hard Point ใน Call of Duty เลยก็คือ point เนี่ยจะมีเวลาถึงเวลาจำกัดนะครับพอหมดเวลาปุ๊บ point ก็จะย้ายไป เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับแล้วเราเวลาเราไปยึดเนี่ยเราก็ต้องยืนใน point เพื่อให้แต้มเด้งนะ ก็เหมือนกับ Domination ก็คือใครแต้มถึงที่กำหนดก็คือชนะ ความรู้สึกส่วนตัวนะครับ โดยรวมเนี่ยผมชอบนะ มัน มันสนุกแล้วก็ gameplay มันหลากหลายอะ ระบบเกมเข้าถึงง่ายไม่ซับซ้อนเล่นแบบประมาณสักชั่วโมงสองชั่วโมงเนี้ยก็คือ เข้าใจเกมเริ่มจับจังหวะเกมได้ละ Learning Curve ไม่สูง แต่ก็ยังแอบติดตรงที่มีตัวละครบางตัวนะครับ อย่างหมอเนี่ยที่บอกไปตั้งแต่แรกแล้วว่ามันค่อนข้างโกงนะครับ เรื่อง balance เนี่ยก็หวังว่าตัวเต็มน่าจะทำ balance มาดีกว่านี้ อันนี้ก็เป็นโค้ด beta เปิดมาให้ลองเล่นก็เข้าใจได้นะครับ ส่วนใครสนใจก็ลองไปหาโค้ดกันได้นะครับ ส่วนโค้ดเนี่ยจะได้มาจากใน Twitch Drop นะครับ ก็คือเราเนี่ยไปดูสตรีมเมอร์ท่านใดก็ได้นะครับใน Twitch ให้ครบ สามสิบ นาที แล้วจะได้โค้ด drop ออกมา แล้วก็อย่าลืมไปผูกบัญชี Twitch กับ Ubisoft ไปด้วยนะครับ เพราะว่าโค้ดเนี่ยจะถูกส่งเข้าเมลเนาะ โค้ด beta เนี่ยจะอยู่ถึงวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนนี้นะครับ อีกประมาณ สองสาม วันหลังจากคลิปนี้ลง ส่วนคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ